สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปวิดีโอนี้ มาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ เริ่มต้นกันด้วย หวยวันจันทร์นะครับ เพราะว่า งวดวันที่ 16 สิงหาคมตรงกับวันจันทร์นะครับผม นี่คือคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ยังไม่ได้วินเลขชุด 2 ตัว 3 ตัวจากเลข 6 ตัวนะครับ มาที่เลขออกบ่อยก่อนนะครับ ข้อมูลที่นำเสนอครับเป็นข้อมูลตัวเลขจากสถิติหวยออกวันจันทร์ออกบ่อยวันจันทร์นะครับในรอบ 20 ปีเนาะก็ตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2544 นะครับนะ เป็นข้อมูลที่ออกจริงนะครับ เป็นข้อมูลทางสถิตินะครับเอามาแบ่งปันเพื่อจะเป็นประโยชน์เพื่อจะเป็นแนวทางที่ดีได้นะครับ ในงวดที่ถึงนี้เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วกันนะครับผม ก็ งวดที่แล้วนี่ก็69ล่างก็ตรงอยู่เนาะ <laughs> หวยวันอาทิตย์เนาะเลขออกบ่อยนะครับ มานะครับเริ่มต้นกันที่ข้อมูลเลข ออกบ่อยนะครับ3ตัวบนออกบ่อยนะครับมีเพียงชุดข้อมูลเดียวก็คือ ออกซ้ำ2ครั้งนะครับ มีอยู่4ชุดด้วยกัน050เลขหามนะครับ307นะครับ ชุดที่3ก็661อันนี้เป็นเลขเบิ้ลหลักร้อยกับหลัก10นะครับ ส่วนชุดสุดท้ายคือ767นะครับเป็นเลขหามหลักหน่วยกับหลักร้อยนะครับผม มีเพียงชุดข้อมูลเดียวเท่านั้นนะครับคือออกซ้ำ2ครั้งที่เหลือก็คือยังเป็นเพียงออกแค่ครั้งเดียวนะครับเลยไม่ถือว่าเป็นออกบ่อยเนาะ มาที่ชุดข้อมูล2ตัวบนออกบ่อยครับ2ตัวบนออกบ่อยนี่มีอยู่3ชุดข้อมูลนะ มาเริ่มที่ออกซ้ำ5ครั้งมีอยู่ชุดเดียวครับคือ67มีเลขชุดเดียว ส่วนชุดข้อมูลที่2คือออกซ้ำ3ครั้งมีเลขอยู่2ชุดครับ43กับ47เลข4อยู่หลัก10ทั้ง2ชุดเลยนะครับนะ ต่อมาครับชุดข้อมูล ที่3นะครับออกซ้ำ2ครั้งมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ชุดตัวเลขครับผม05เอา00ก่อนสิ00 05 07 12 24 25 34 50 61 72 83 84แล้วก็88 88นี่งวดที่แล้วผมตามนะ <laughs> ไม่มาเลยนะครับ8ดับซะงั้นงวดที่แล้วเนาะ มาที่ชุดข้อมูล เลขออก2ตัวล่างออกบ่อยนะครับมีอยู่3ชุดข้อมูลเช่นเดียวกันครับผม คือออกซ้ำ4ครั้ง มีชุดตัวเลขเพียงชุดเดียวครับ97 67 97เนาะเหมือนนัดกันมา ส่วนออกซ้ำ3ครั้งมีอยู่2ชุดตัวเลขครับ เป็นเลขตัวกลับกันเลยนะครับชุดแรกคือ85 58กับ85เหมือนเลขตัวเดียวกันแหละนะครับ ออกมาแล้วอย่างละ3ครั้งนะครับชุดละ3ครั้ง และสุดท้ายนะครับ ชุดข้อมูลออกซ้ำ2ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ชุดข้อมูลตัวเลขนะครับ05 09 11 24 26 50 50เหมือนกัน57 59 63 77 79 81 86 92 95นะครับ นี่คือข้อมูลเลขออกบ่อยในวันจันทร์นะครับทั้งหมดเลย ในรอบ20ปีเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับข้อมูลนี้ผมจะแบ่งปัน ทั้ง YouTube Channel กิติคนคำนวณTV นะครับและก็เพจ Facebook กิตติคนคำนวณ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาพูดมาคุยในคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนท่านใดเป็นผู้ชมใหม่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณ ส่วนบน YouTube ก็เช่นเดียวกันครับฝากติดตามด้วยนะครับผมเจอกันในคลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ